เราลองท่ากันไม่ต้องเสียลูกกระจอกก็ได้ หนึ่งสองสาม สี่ละ
เอ้ย อย่างนั้นก็ให้ท่าไม้ตายมันรีก่อนก็ได้ เคลุย
อุ้ยสองขวา ลุย อันติเลยละกัน
อย่าเพิ่งใจเย็นๆคาถาอย่าเพิ่งอติคาถาอย่าเพิ่งอติ ของคาถาอย่าเพิ่งอติ รอก่อนใจเย็น
จะไม่ดูเรื่องอันติเป็นไง
ไม่แล้วรอให้มันลงมาก่อนมันตัวใหญ่เกินไปเองเอื้อมไม่ถึง โอ้ย บอกแล้วถ้ามีเบสนะ ง่ายบอกเลย
อยู่ข้างหลังเฮ้ย
เฮ้ย What? เดี๋ยว
โอ้
มึงบ้าเกิน
อะไรเนี่ยโคตรแรงอะ
คาถาไม่ต้องอย่าใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวคิวให้
ไม่ใช่บางไม่ใช่บางมันแรง นี่เลือด2100
2001ทำไมมันเร็วจังอ่ะ
เออโคตรแรงโดนเต็มเต็มไง
มันเล็งกูแล้ว เอาละ
เอ้ย ลงมาแล้ว
โอ้โหพ่องตายชนอย่างนี้ ก่อนจะแตกแล้วอีกนิดเดียวเอาสถาลุย
เฮ้ยลุย อันติน้อย เฮ้ยอุ้ยตัวสั่นตัวสั่นไม่อันตินานนะ
อันนี้ปืนใคร
โอ้อันติแปลงร่างนี่หว่า
นี่คือปืนใคร
อ๋ออันติมันแปลงร่างเฟิร์ส
ไอ้ที่ผ่านหัวกูไปเนี่ย
เอาเหรอ
อันติไม่ใช่ท่า แต่มันคือร่างแปลง
แล้วตีแรงขึ้นไหม
อุ้ยตีเร็วขึ้น โอ้โหโหใช้กรงเล็บขวน โคตรเท่
มันกลายเป็นสี่มือแล้ว
เฮ้ย
เออ
ฮะ
อ่ะ
คาถาช่วยหน่อย
เฟิร์ส
ช่วยเบสหน่อย
ใคร
โอเค มันเล็งเฟิร์สอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวไปช่วย
เออเลงกูอยู่เนี่ย
ลงไหมนะ
โอ้โห เฟิร์สอยู่ไหน
เฮ้ยโอ้โหบาดเดียว
เดี๋ยว
อืม อุ้ย
เลือดกูเหลือ93นะจะตายแล้วบอกไว้ก่อน
เดี๋ยวไปชุบให้
โอ้พ่อ
ยิงไปทุกคนยิงไป
โอ้ตายแล้ว
โอเค
เบสก็จะตายแล้ว
เดี๋ยวให้เอ้ยมาเลยฮะเอ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
ไม่กูฮิวก่อนเลยแล้วกันจะมี
เฮ้ย
อ้าว
อยู่ก่อนอยู่ก่อน
เบสไม่ใช่สถานเอ้ยเดี๋ยวกูช่วยสถานเอง เดี๋ยว อีกนิดนึงอย่าเพิ่งนะไปสถานแยก
แยกย้ายแยกย้าย โอ้ โอเคตีได้ละ
สวย
ตี ยา
เฮ้ยท่า เอาจังหวะนี้
เฮ้ยคนล้มต้องซ้ำ
ยังไง
คนล้มต้องซ้ำ
จังหวะนี้ยังไง
โอ้โหวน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  เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่มัน จะพาเราไปนอกจากจักรวาลใช่ไหมร่างนี้ โอ้กลับร่างแล้ว
โอ้ก็นานเหมือนกันนะร่างมึงอะ
ใช่ ประมาณ เกือบนาทีได้
ว่าเรานี้เราชนะมีสิทธิ์ชนะถ้าเราไม่พลาด
ตอนนี้ ยังไม่รู้มูฟเซตร่างนี้เลย
อะ สตาร์มานี่
อยู่ไหนเอ้าตายเหรอ อ๋อโอเคโอเคมันเล่นใคร
มันเลงกูมันเลงกู
โอเคมาช่วยละ แยกย้ายแยกย้าย
อ้าย
เฮ้ยท่าอะไร ท่าอะไร
นี่สิ
เฮ้ยห้ามใช้บีม เล็งเวสเล็งเวส
โอเค นี่เขาใส่ชุบเร็วมาอยู่นะไม่ต้องห่วง <laughs>
เฮ้ย
มาสำหรับโอ้โหโดนชนทีเดียวตายเลย
เบสมันเล็งใครมันเล็ง
โคตรแรง มันเล็งเบสมันเล็งเบสมันเล็งเบส มันเล็งเฮ้ยมาเซนัส ลิบบี้มันเล็งลิบบี้
เรียบร้อย
ขอ8 วิจะแปลงร่าง 5 วิ เอ๊ะ ขอแปลงร่างหน่อยละ เออ
ออก
โอ้โห
เล็งกูอีกแล้ว
ฟันรัว
ไอชิบหาย
ฟันรัว
จะตายอีกแล้ว
ฟันรัว โอ้ยกำลังจะตาย มีใครจะตายไหม
กูเนี่ยแหละเดี๋ยวฮิวให้ไม่เป็นไร
เนี่ยเดี๋ยวไม่เป็นไรนะ
ตายไปเลย อ้าวไอ้เหี้ยมันก็ตายเร็วเกิน
กระดาษนะ
เวท
เฮ้ยระวัง
เอาลุกขึ้นมา
ครับ ลุกมาแล้ว
ก่อนจะแตกแล้วก่อนมันจะแตกแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้น
ใครจะตายไหมเดี๋ยวช่วย
ก่อแตกแล้วจังหวะนี้
อย่าอย่า เฮ้ย
อีกนิดเดียวขออีก 15วิ
เกือบมัน อืม
อีกนิดเดียวชนะแน่ชนะแน่เอื้อ
เกาะมันแตก โอ้ยโดนชน
หิวก่อนอูด
มันเล็งใครมันเล็งแอนิมอลทามันเล็งแอนิมอลทาเบสวิ่งชุบเร็วอุ้ยใครจริงวะ
กูเองเรียบร้อย
มือมาจากไหนเฮ้ย ชนะแล้ว
สกิปแป้งไปเลย
อยากดูอ่ะ
หรืออยากจะดู
อ้าว ขอดูก่อนอยากรู้ มันจะยิงไหมหรือมันพาไปเอาอ้าว
อ้าว
จะอ้าว
ตัดจบนี้เลยเหรอ
นี่ไงได้มีคอนฟูอาร์เมอร์จริงด้วย
ยอด
แบนชีเต็มแล้วแบนชีนอเต็มเลย
นี่ไง เฮ้ย โอ้โหแบนชีเต็มเลย
ไม่เต็มอ่ะ
โคตรเท่อ่ะ
ไม่เต็มอ่ะ
อ๋อขาดชิ้นสองชิ้นสามละสิ
แถวล่างเต็มเลยป่ะแถวล่างเต็มเลยป่ะเบสอะ
เออเดี๋ยวขาดชิ้นแรก
ชิ้นสามเต็มไหม
ไม่ชิ้นเดียวอ่ะชิ้นเดียว
What
แถวล่างชิ้นเดียว
โอ้ย